ก็ดิฉันพลตำรวจตรีหญิงแพทย์หญิงพิมพันธ์ทรัพย์ขำนะคะนายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจนะคะปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลดารารัศมีเชียงใหม่นะคะ ก็ดีใจที่ จะ พี่นเรศมาพบนะคะก็ เล่าให้พี่นเรศฟังถึงเรื่อง ปกติเนี่ยตัวเองเป็นคนต่างจังหวัด ก็สวดมนต์มาแต่เด็กแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งไม่ตอนนี้อายุห้าสิบห้านะคะก็เมื่อสักปีหนึ่งคือนึกมาได้ว่าเอ้า คือ ปกติแล้วเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าท่านท่านสอนมาเนี่ย วันหนึ่งเราคิดได้ว่าเอ๊ะเราปกติคนปกติเนี่ย ให้เราคิดเองเนี่ยเราคิดไม่ได้นะว่าถ้าทำตามศีลห้าแล้วชีวิตจะเป็นปกติแต่ถ้ามีคนสอนเราอะเราทำได้หมายความว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าเราพูดปดหรือเราดื่มเหล้าเนี่ยมันจะไม่ดีกับชีวิตแต่ถ้ามีคนมาสอนเราว่ามันไม่ดีเนี่ยเราได้เราเราคิดได้ว่าเออมันไม่ดีเราก็เลยคิดตระหนักได้ว่าพระพุทธเจ้าท่านท่านเป็นปูชนียบุคคลที่ท่านคิดได้ยังไงว่าถ้าคุณปฏิบัติตามศีลห้าแล้วชีวิตคุณจะเป็นปกติ ก็เลยมานึกได้ว่าในเมื่อเราเกิดมาในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยท่านสอนเราเรื่องทาน ทำทานเพื่อลดความโลภเนี่ยเมื่อลดความโลภเนี่ยมันก็จะไม่คดโกงใช่ไหมคะแบบว่าชีวิตเราก็จะเป็นปกติได้ระดับหนึ่งแล้วมีศีลน่ะศีลห้าประชาชนทั่วไปคนทั่วไปเนี่ยเราถือศีลห้าเนี่ย ชีวิตเราก็จะเป็นปกติทีเนี้ยทานกับศีลเนี่ยมันมันไม่ยากเท่าไหร่ อันสุดท้ายคือภาวนา เราก็มาคิดว่าในเมื่อท่านสอนว่าหลักหัวใจของศาสนาพุทธเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยเราทำทานได้ละเราศีลรักษาศีลเนี่ย ก็ได้ระดับหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็โอเคแต่ภาวนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก เราก็มาศึกษาว่าเออการภาวนาเนี่ยมันมันช่วยเราได้นะอย่างน้อยทำให้ เราฝึกสมาธิเนี่ยใจเราอะค่ะอยู่กับตัวอยู่กับวิหารธรรมมันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากก็คือในเมื่อพระพุทธเจ้าสอนเราเรื่องทานศีลภาวนาเราทำทานทำรักษาศีลเนี่ยมันไม่ยากภาวนานี่เป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยตัวเอง ก็เลยฝึกนั่งสมาธินะคะก็พุทโธธรรมดาเนี่ยใหม่ๆก็ได้ สองถึงสาม นาที วันละห้านาที สูงสุดก็คือสิบนาทีคือคือได้แค่เนี้ยแต่ทำทุกวันทำทุกวันนะคะก็ก็ค้นพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะคือเมตตามันเพิ่มขึ้น คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเดินเจอเจอ สุนัขจรจัดหมาจรจัดเนี่ยเราจะกลัวตัวแข็งเลย พอตอนหลังเนี่ยโลกมันเปลี่ยนเราเดินเราผ่านหมาเหมือนเดิมเนี่ยเราเราไม่กลัวนะคือเราผ่อนคลายลงเยอะเลย ก็เลยมารู้ว่าอ๋อถ้าเรามาถูกทางเนี่ย เมตตามันจะเกิดขึ้นเอง เมตตาเกิดจากการทำทานรักษาศีลแล้วก็รู้จักภาวนานะคะก็ก็ดีใจ ที่ได้เกิดในพระพุทธศาสนาแล้วมีโอกาสที่ได้ศึกษาพุทธศาสนาแบบงูปลาของเราเนี่ยคือหนักไปทางโลกแต่ว่าทางธรรมเราก็ยังไม่ทิ้งก็เลย ดีใจที่ที่ได้ได้เล่าให้ทุกคนฟังจากประสบการณ์ตนเองนะคะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะค่ะ